สวัสดีค่ะ โชซื้อต้นนี้มานะคะ ก็เพราะความแปลกตาที่ไม่เหมือนใครนะคะ แต่จะเลี้ยงง่ายหรือเปล่าก็ยังไม่กล้าแนะนำนะคะ เพราะว่าก็เพิ่งได้น้องมาเมื่อไม่นาน รู้แต่ว่าเลี้ยงแล้วรอดนะคะ ไม่เหมือนกุหลาบหิน พวกตระกูลอชาฟาเรียหรือว่าซีดัมนะคะ ที่เลี้ยงแล้วตายไปบ้างก็มี ก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาให้ชมกัน วันนี้โชก็เลยจะมาขยายพันธุ์ต้นนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน จะง่ายขนาดไหนไปชมกันค่ะ Senecio Stapeliiformis นี่น้องแตกหน่อมาใหม่แล้ว วันนี้โชก็เลยจะมาตัดยอดนะคะ เอาไปชำกัน แต่ว่าเนี่ยเป็นต้นแรกเลยนะคะ ที่ซื้อมา ที่เป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบค่ะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันมีชื่อเล่นด้วย เขาเรียกว่า Snake Plant วันนี้จะมาตัดยอดกัน แต่ว่าตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือตรงนี้ดี โชก็ยังไม่เคยตัดยอดต้นนี้นะคะ เอายังไงดี เอาดีนะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ใช้มีดคมๆแล้วก็สะอาดสะอาดนะคะ ตรงนี้เนาะ เนื้อเขาเหมือนแตงกวาเลย <laughs> ดูดิ เหมือนไหม ค่ะ แล้วก็วางผึ่งลมไว้ในที่ร่ม อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ห้ามโดนแสงแดด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีรากออกมาไหมนะค่ะ หลังจากตัดยอดมาได้ 23 วันนะคะ ซินเนซิโอที่หน้าตาเหมือนงูต้นนี้ ไม่มีทีท่าว่าจะออกรากเลยนะคะ ตอนแรกนะคะก็กะว่าจะรอให้เขามีรากก่อนแล้วค่อยชำลงดิน แต่ไม่รอละค่ะนานหลายวันแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาชำลงดินกันดีกว่า ใช้ดินแคคตัสผสมเพอร์ไลท์นะคะ เสียบน้องลงไปค่ะ แล้วก็รดน้ำเป็นหยดๆนะคะ พอให้ดินมีความชื้น และวางไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทได้ดี ห้ามโดนแดดโดยตรงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่วันรากจะงอกค่ะ 3 สัปดาห์ค่ะ หลังจากลงดิน เรามาดูรากกัน รากมาเยอะ รากมาเยอะเลย กลับไปไว้ที่เดิมค่ะ แล้วก็รดน้ำกันค่ะ สามารถรดน้ำได้ชุ่มๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีระบบรากที่แข็งแรงดีแล้ว และนี่ก็คือต้นแม่นะคะ มีแตกหน่อมาอีกหนึ่งกิ่งนะคะ ต้นเล็กๆ ก็รดน้ำไปด้วยเลย ก็วางไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี ต้นนี้นะคะ โชรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยต้องการแสงแดดโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วางไว้ในที่ร่มได้ค่ะค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้น Senecio Stapeliiformis แค่ตัดนำกิ่งไปวางให้แผลแห้ง หลังจากนั้นปักชำลงดินแล้วก็รดน้ำพอให้ดินชุ่ม วางไว้ในที่ร่มประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ รากก็งอกแล้ว ค่ะ และจากที่โชว์ไปค้นคว้าหาข้อมูลมานะคะ Senecio เป็นไม้อวบน้ำที่มีฤดูเจริญพันธุ์ในช่วงอากาศเย็นนะคะ แต่ว่าโชว์ตัดไปชำตอนที่มีอากาศอบอุ่นนะคะ ก็เลยทำให้น้องใช้เวลาในการงอกรากนานนิดนึง เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าจะขยายพันธุ์นะคะ ก็ควรจะทำในช่วงที่มีอากาศเย็นจะดีกว่าค่ะ ใครมีต้นนี้เลี้ยงกันอยู่บ้างคะ แล้วเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายยังไง มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะค่ะและหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปที่โชว์ตั้งใจทำมาให้ชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you next time.